ใส่น้ำให้เยอะหน่อยนะเนี่ยแตกเลยอันนี้ดึงไม่ได้ดึงอย่าดึงอย่าดึง เอาอันที่มันแข็งอะใส่น้ำเยอะๆอะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้สวยอะ <laughs> อันนี้น่ารัก
เอาใส่ไว้ที่เดิมนะ
แกะได้หน่อย
อันนี้อะไรนะสตรอเบอรี่ อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ปาบาสแม่บีน้องบีมจะมาทำไอติมจากน้ำหวานนะ นี่เราไปซื้อบล็อกไอติมมาใหม่นะครับ เป็นบล็อกซิลิโคนอันนี้จะแจ๋ว
นี่บล็อกซิลิโคน
แล้วก็จะมีฝาปิดมีไม้ไอติมมาให้ด้วย
แจ๋วกว่า
นี่ลายน่ารักมากเลย
คือ อันนี้เป็นเหมือนตัวอะไร Peppa Pig เหรอ
ใช่
ใช่เปป้าพิก
อันนี้ก็มีรูปแตงโมนกสับปะรดโอ้อันนี้น่ารักเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะบีม snowman
สโนว์แมน
อ๋ออันนี้บล็อกใหญ่ฮะบี
ใช่เป็นรูปอุ้งขาว
ว้าว อันนี้ก็เหมือนไอติม
อุ้ง
มาครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
หมา อยาก
นี่แม่บีก็จะมีน้ำหวานนี่มีน้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงน้ำสตรอเบอรี่อันนี้บูฮาวาย
ว้าว อ๋อสตรอเบอรี่ บลูฮาวาย
เดี๋ยวเรามาผสมน้ำ
น้ำมาผสมยังไง
เขียว
น้องบีมเขาเสียบไม้รอก่อน
น้องมีขอสตรอเบอรี่
นี่เห็นไหม มันจะมีบล็อกให้ไม้ลงคือแบบมันดีมากอันละ100นะเนี่ยซื้อมาผสมน้ำเขียวก่อนนะครับ
ใส่น้ำเปล่า
ใช่น้ำเปล่าอย่างเดียว
ไหนขอลองนี้
คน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  นี่ระหว่างนี้น้องบีมก็เสียบไม้อยู่
สับปะรด
น้องบีมขอกินสามสี
นี่นะครับเทลงไป
กินสองสีได้เปล่า
โอ้นี่มันกันไม่ให้ออกเลย
ใช่ ใส่นกแก้ว
กันไม่ให้ออกเหรอ
ใช่กันน้ำออกด้วยโอ้
มันไม่ให้ล้น
ใส่แตงโมนะ
เข้าท่าเข้าท่า แล้วเวลาดึงไอติมออกก็ดึงออกแบบง่ายดาย
ง่าย
อ่ะปิดฝาครับนี่
กันไม่ให้มันออก
เขามีฝามาให้เราด้วยเนี่ยเห็นไหมแหมปิดฝา
ปิดฝาไม่ให้มันออก
ปั๊บ โอ้โหเห็นไหมล็อกไปแบบนี้เลย นี่ครับที่เหลือเราใส่ถุงนะครับเราจะทำเป็นแบบหวานเย็นเอาไปแช่ด้วย
หวานเย็นคืออะไรอ่ะ
ไอติ มอยู่ในถุงไง
สตรอเบอรี่ใส่อุ้มหมา
ใส่น้ำน้อยๆพอเดี๋ยวมันไม่เข้มข้น
ใช่เดี๋ยวจืด
อุ้มเท้าหมา
อ่ะอันนี้
เอ้ยใส่นี้ดีกว่า
อุ้งเท้าหมาใส่2อันเลย ว้าวใส่ไปแล้วครับผม ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น หอมมาก
หอมสตรอเบอรี
พอ่ ล้นแล้วตอนนี้เหลือน้ำแดงน้ำส้มบูฮาวายอ่ะน้ำส้มมา
ส้ม เรือไททานิกไปแล้ว
ใส่นี้ดีกว่าเวลาเทเทง่าย
พี่
เด็กอยากกินเด็กอยากกิน
ลาพี่ วันดีสวย
ว้าวออกมาต้องสวยงามแน่เลยอะ
โล
มาครับบูฮาวายใส่ snowman
บูฮาวายบอกกับการใส่ส
อุ้ยสวยอะสีฟ้า
ขึ้น
ครับ
กลิ่นอย่างแรงอ่ะ
บีมอย่าโดนมือแม่นะเดี๋ยวพวก
กินอย่างแรงเลยอ่ะ
ว้า
ต่อไปรอดม
ไม่ต้องดมรอกินอย่างเดียวเลย
แดงของเรามาแล้วนะครับน้ำแดงครับ
เอาน้ำแดงโอ้โห
เชหมดคำเลย
หอมไหม
สีสวยงามครับน้ำแดงของเรา เด็กอยากกินไอติมแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอไปแช่ให้แข็งก่อนครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เอาแช่ตู้เย็นหมดแล้วเดี๋ยวเรารอแข็งนะครับโอเคตอนนี้ไอติมของเราก็แข็งตัวแล้วนะนี่ข้ามคืนเลยทีเดียวโอ้ดูสิอันนี้ก่อนหน้านี้คือเทสทำมีอยู่หนึ่งอัน มาลองเปิดดูกัน
ไอติม
ว้า ว
ดูนี่
ไหนไหนบีมอยากเปิดอันไหน อันนี้น้ำมันออกมา Peppa Pig Peppa Pig
โอ้ เดี๋ยวก็พริกเดี๋ยวก็พริก
แต่เราไม่ได้กินหมดนะเดี๋ยวเรากิน
อันนี้แกะให้ดูแกะให้ดู
แกะให้ดูแกะให้ดู
สตรอเบอรี่ว้า
อันนี้รสสตรอเบอรี่
ว
อันไหนอีกอันไหนอีก
แตงโม
โอ้แตงโมโอ้ ยังไม่หมดบูฮาวาย
อันนี้
โอ้โห
ว้าวเห็นป่ะเนี่ยถ้าไม่ล้นมากอ่ะมันก็สวยไงแต่เนี่ยแม่บีเติมล้น
ลองชิมบูฮาวาย
บีมอยากกินอันไหนลองดึงขึ้นมาหนึ่งอัน
เอา
จะให้ดูว่ามันดึงขึ้นมาง่ายมาก
รสอะไร
อันไหน
ไอติม
อันนี้เป็นแท่งไอติมเนี่ยดูที่ ดึงขึ้นมาแบบง่ายดายเลยอ่ะว้าว
นี่เดี๋ยวแม่แกะให้ดู
อันนี้แม่บีลองดึงขึ้นมาให้ดูเห็นไหม
อืม
โอ้สวยนะสวยนะพออีกด้านหนึ่งสวยเลย
อืมอืม
ว้าว
อันนี้น้ำแดง
ดึงง่ายจริงนะบีนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนี่มันนิ่มอ่ะเหมือนแบบใส่น้ำน้อยอ่ะแล้วมันอ่อนตัวเปล่า นี่เข้มข้นมากเลยนะครับ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
มันอ่อนตัวเนี่ยใส่น้ำน้อยนี่ขนาดแช่ทั้งคืนแล้วนะ ใส่น้ำน้อยมันจะอ่อนไหว
อันนี้
สีสันสุดยอดกลิ่นแรงมาก
หวานหวานนะ
น้ำแดงอะเบียร์ใส่น้ำน้อยแต่อันอื่นอะบีใส่เยอะ
อุ้ยหูขาด
เนี่ยมันไม่แข็งนี่เคล็ดลับไปเลย ใส่น้ำให้เยอะหน่อยนะเนี่ยแตกเลยอันนี้ดึงไม่ได้ดึงอย่าดึงอย่าดึง เอาอันที่มันแข็งอะใส่น้ำเยอะๆอะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้สวยอะ <laughs> อันนี้น่ารัก
เอาใส่ไว้ที่เดิมนะ
เนี่ยพวกเนี้ยคือใส่น้ำเยอะเนี่ยแต่แถวหน้าเนี่ยใส่น้ำน้อย
ใช่แม่ใส่น้ำน้อยแม่กลัวมันจืด
พอแข็งเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งเห็นป่ะ
ว้าว
วางได้เปล่า
วางได้วางได้อ่ะวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
Peppa Pig Peppa Pig น่ารัก
นี่ Peppa Pig เหมือนกัน3ตัวเลยเนอะ
ว้าวน่ารักอะแม่ชอบดูดิ
น้ำไม่ขอแกะด้วย
อ่ะบีมแกะดิ สวยสวย
อู้
เอ้าบีมดึงแรงเอาใหม่ดิให้ดึงค่อยๆดึงเขาอยากดึงเองน้องค่อยๆดึง
แม่ดึงให้ เดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆ
ต้องปิ้นตรงนี้ขึ้นมาก่อน
แบบนี้ ใช่
เออสวยสวยสวย
เนี่ย
สวยเลยแตงโมสับปะรดสับปะรดสับปะรดอีกอันหนึ่ง
รสแตงโมสีเขียว หมูฮาวายใส่น้ำน้อยไปหน่อย มันเลยไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งอุ้ยสับปะรดน่ากินน่ะ
ใช่ สับปะรดน่ารักบีมอยากชิมมันอื่นอุ้ยอันนี้สวย
นี่แกะได้หน่อย
อันนี้อะไรนะสตรอเบอรี่นี่ลูกยิ้มลูกยิ้ม
โอ้
นี่แกะได้นิดนึงนี่
นิ่มบูฮาวาอันเนี้ย
หรือ ใส่ไปต่อเอาไปแช่ใหม่
บอกแล้ว
ให้น้องบีมกินวันละแท่งนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้แม่บีเขาจะใส่บล็อกไว้เหมือนเดิมเพื่อที่จะเตรียมปิดฝา
เอาไปแช่ไว้
เป็นไงครับรสชาติเข้มข้นไหมบีม อร่อยนะแต่อันเนี้ยไอติมอ่ะมันจะบางนะบีเนาะมันจะละลายเร็วต้องรีบกิน อ่ะโอเค
เล็กๆไงไม่ใหญ่มาก
เดี๋ยวให้น้องบีมกินไอติมไปก่อนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ปาบาแม่บีก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.